นี่ เราจะเรียกชื่อว่าอะไรดี 361 degree 361 องศา รองเท้าคู่นี้ Flame 2 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมก็มีปัญหากับการเรียกชื่อแบรนด์นี้นะครับ นี่เป็นรองเท้าวิ่งจากประเทศจีนนะครับ แบรนด์นี้ชื่อว่า 361 องศานะครับ หรือว่า 361 degree หรือว่าจะเป็น 361 หรือจะเป็น 361 อันนี้ผม ไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวใครรู้3หรือว่าเรียก 361 องศาไปเลย นะเพื่อนๆใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ คู่นี้นะครับ 361 องศา Flame 2.0 อ่ะเราเรียกว่า2 Flame 2.0 Flame รองเท้าคู่นี้นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศจีน เป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่จากแดนมังกรนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นจากรองเท้าจากประเทศจีนเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ขนส่งง่ายนะซื้อง่ายนะครับ เราสามารถซื้อผ่าน Shopee Lazada แล้วก็มาส่งที่บ้านเราได้เลยนะครับ คู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันครับ ก่อนอื่นเลยมาดูดีไซน์ก่อนละกัน นี่ Flame 2.0 นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่หมุนตัวดูหนึ่งรอบ น้องสีขาว เป็นสีขาวนวลๆนะครับ จอจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Upper นะครับเพื่อนๆครับ Upper เป็น ผ้า mesh เหมือนเป็นใยสังเคราะห์ mono mesh น้ำหนักเบา โปร่ง เห็นนิ้วเลยไหม เห็นนิ้วไหมนี่ โปร่ง โล่ง ระบายอากาศได้ดีมากนะครับ ลิ้นรองเท้าแบบบาง รอบข้อเท้าก็บาง มีแพดนุ่มๆตรงนี้ ฟองน้ำบุนุ่มตรงนี้เพื่อล็อกกระชับข้อเท้านะครับ นี่ upper โดยรวมทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับ ถัดมาก็คือตัว midsole บ้างนะครับโฟมนะครับ มีชื่อว่า Quick Flame นะครับ เป็นโฟม Pebax นะครับ ที่ใช้ใน Super Shoe ทั้งหลายให้ความนุ่มความเด้งนะ และก็ นี่ตรงนี้มีรูมีร่องอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นโฟมเนี่ย ประกอบด้วยโฟม 2 ชั้นนะครับ ซ้อนกัน แล้วก็คั่นตรงกลางด้วยแผ่น carbon plate ตรงนี้ที่มีชื่อว่า Quick Bone นะครับ พื้นชั้นกลางที่น่าสนใจคือ มีความนุ่มเด้งไม่เท่ากัน ชั้นบนเนี่ยจะ นุ่มเด้งมากกว่าชั้นล่าง ชั้นล่างก็จะออก firm มากกว่านะครับ แต่แยกไม่ออก ผมยังแยกไม่ออกว่า <laughs> ชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 อยู่ตรงไหน แต่เอาเป็นว่ามี 2 ชั้นนะครับ พื้นโฟม อ๋อผมเห็นละ โอเค นี่ตรงนี้เพื่อนๆ มันเป็นสีขาว ตรงนี้มันจะ อันนี้มันจะเป็นลายแบบ เป็นเม็ดๆอะแล้วก็ชั้นที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็น texture คนละ texture เลย ชั้นล่างนี่จะเป็น พื้นยางพื้นโฟมที่ลายต่างกันอะ เรียงไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆใครซื้อมาแล้วไปดูแล้วกันนะ จะต่างกันนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนก็จะออกนุ่มเด้งหน่อย ชั้นล่างก็จะออก firm นิดนึงนะครับ แล้วก็คั่นตรงกลางด้วยตัว Quick Bone ที่เป็นแผ่น carbon plate ตรงนี้ แล้วก็อีกเทคโนโลยีนึงนะครับที่ใส่มาในรองเท้าคู่นี้นั่นก็คือ pressure relief นะครับ window คือตรงร่องตรงกลางเนี่ยครับเพื่อนๆ ที่เขาเว้นเอาไว้เนี่ย เวลาที่ใส่วิ่งนะครับ มันก็จะรองรับแรงกระแทกเข้าไปใช่ไหมพอเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะ release ตัวเองออกมาแบบนี้ ปล่อยพลังออกนี้ ก็จะเพิ่มความ นุ่มเด้งเข้าไปนะครับนี่ แบบนี้กดเข้าไปตรงนี้ เวลาที่เราวิ่งมันก็จะกดเข้าไปอย่างนี้ พอเราถีบตัวออกมันก็จะเด้งออกอย่างนี้ นี่นะครับ เน้นเรื่องของรองรับแรงกระแทก touch down ลงไปแบบนี้ support เราแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่ kick off ก็จะ release recovery เข้าไป release นี่ ปล่อยพลังกลับมาตรงนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งของเขานะครับ ใน Flame 2.0 ถัดมา outsole นะครับ outsole มีในตำแหน่งที่จำเป็นจริงๆนะครับ นั่นก็คือบริเวณหน้าเท้า ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็บริเวณส้นเท้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับ พื้นโฟมตรงนี้ก็จะถูกเซาะร่องตรงนี้ออกตัดออกไป พยายามทำให้น้ำหนักคู่นี้เนี่ยมันเบาให้ได้มากที่สุด ถัดมา เดี๋ยวไปฟัง feeling การใช้งานของผมกับรองเท้าคู่นี้กันนะครับว่า Flame 2.0 ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาพูดถึงการใช้งานของรองเท้ารุ่นนี้กันบ้างนะครับ คู่นี้เนี่ย ผมใส่ตรงไซส์นะครับ ใส่ได้พอดีเท้าผมเป็นคนเท้าปกตินะครับเพื่อนๆ ไม่บานไม่กว้าง แล้วก็ไม่ล้มคู่นี้ใส่ได้ พอดีนะครับเหลือพื้นที่ toe box เล็กน้อยพอให้ขยับได้ บริเวณอุ้งเท้าก็กว้าง ยืนได้เต็มๆนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างมากนะ แต่ก็ยืนได้เต็มๆนะครับ ส่วนเรื่องของบริเวณส้นเท้าการกระชับเท้าเวลาที่เราใส่วิ่ง ตอนแรกผมรัดเชือกไม่ถึง runner loop นะครับ ก็จะรู้สึก ไม่กระชับเล็กน้อยนะครับ มีอาการส้นหลุดนิดๆนะ พอรัด runner loop แล้วนะครับ ใส่ได้กระชับเท้าดีมาก เร่งความเร็วขึ้นมา รองเท้าก็ติดไปกับเท้าได้ ไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดนะครับเพื่อนๆ ถือว่าออกแบบกระชับเท้าโอบอุ้มเท้าได้ดีทีเดียวนะฮะ เรื่องของการระบายอากาศนะครับ ใส่คู่นี้มาประมาณ 1 ชั่วโมง ไม่มีปัญหาเรื่องเท้าอบร้อนนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะฮะ ต่อมามาต่อกันที่ ตัวโฟมกันบ้างนะครับ โฟมคู่นี้ ความรู้สึกคือไม่ได้นุ่ม มากอย่างที่คิด มันมีความ firm ในตัวของมันเองนะครับ รวมไปถึงตัวของแผ่นคาร์บอนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ช่วยเสริมแรงสะท้อนกลับแรงเด้งกลับได้ดีทีเดียว ผมวิ่งที่ความเร็วประมาณ pace 7 ตอบสนองได้ดี อาจจะไม่รู้สึก support มาก แต่ก็มีการตอบสนองทำให้เราวิ่งได้สบายขึ้นนะครับ มันก็เด้งสู้เท้าวิ่งของเราไป พอเราขยับขึ้นมาให้มัน pace เร็วขึ้นหน่อยนะครับ กดอยู่ที่ประมาณสัก pace 5เนี่ย ก็ feel ได้สำหรับ ตัว รองเท้าที่มอบแรงตอบสนองแรงเด้งที่มากขึ้นนะ มันช่วยให้เราได้วิ่งได้สนุกขึ้น แล้วก็ทำความเร็วได้ ในการออกแรงที่ใกล้เคียงจากเดิม ออกแรงขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ทำความเร็วได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น feel ของ รองเท้าคู่นี้นะครับ feel ที่ผมรู้สึกได้จากการใส่รองเท้าคู่นี้ สรุปก็คือว่ามันไม่ได้นุ่มไม่ได้ support มากเท่าไหร่นัก แต่ก็ แลกมากับ การตอบสนองที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ประมาณนี้แหละ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ นี่ ส้นเท้าสูง 38 มิล หน้าเท้าสูง 29 มิลลิเมตรนะครับ drop อยู่ที่ 8 มิลลิเมตรจะโผล่ขึ้นมาสิ น้ำหนัก 230 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ผมใส่ตรงไซส์ ปกติใส่ 10 US อยู่แล้วนะครับ คู่นี้ก็เลือก 10 US ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการเลือกซื้อซื้อได้ที่ไหนบ้าง Shopee ก็มี Lazada ก็มีนะครับ มี Official Store ของ 361 361 degree อยู่ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับว่าสามารถคลิกเข้าไปซื้อที่ไหนได้บ้าง ราคาคู่นี้คือผมดู 2 ที่เนี่ยราคาไม่เท่ากัน ที่ Lazada เนี่ย 4,947 บาท แล้วลดราคาเหลือ 4,015 บาทนะครับ ยังไม่รวมการใส่คูปองส่วนลดใดๆนะ จาก 4947 เหลือ 4,015 คู่นี้เหมาะกับใครนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าทำความเร็ว ซ้อมทำความเร็วก็ได้ หรือว่าไปใส่แข่งก็ได้คู่นี้ตอบโจทย์ แล้วก็ราคาถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 4,000 เนี่ยผมว่ากำลังโอเคเลย ซื้อไปทดลองใส่ดูก็ได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็ลองดู ใครที่มีโอกาสได้ลองคู่นี้แล้วนะครับ Flame 2.0 ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะผม อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนเหมือนกัน เห็นคนซื้อเยอะนะ คนซื้อใน Shopee กับ Lazada เยอะ แล้วก็มีรีวิวด้วย ใครซื้อมาลองใส่แล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยกันชอบไม่ชอบกับรองเท้าคู่นี้ คิดเห็นยังไงบ้างก็ช่วยบอกด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบจังเลยคู่นี้สวย สีขาว